สวัสดีครับอยู่กับช่องซกเล็ก Channel เพิ่งกลับมาจากขายไอติมครับสิพอดีสิมาล้าง <laughs> บ่ผิด
บ่ปลา
สิมาล้างบ่อปลาครับสองบ่อที่บอกไว้นี่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวสิมาล้างพอเพิ่งเลิกงานมาเรียนก็ไปก็มาบ่แม่นเลิกงานครับ ครับ ขายไอติมมา งานตอนแรกครับผม เนาะ เดี๋ยวมาล้างบ่อปลาตอนแรกครับ
เดี๋ยว
สองบ่ออันนี้บ่อปลาเข็งครับ ตะกอนนี่บ่แม่นตะกอนดอกครับเดี๋ยวนี้มันก็มีหอยเชอรี่นำเนี่ยแต่ว่าผมว่ามันบ่แพร่ผมก็เลยสิได้เอา
อันนี้บ่ปลาดุก
เอาปลาเข็งมาลงครับ
อันนี้บ่อันปลาดุก
อันนี้บ่อปลาดุกครับ อันนั้นมือกล้องครับลิงน้อยโกสมพิสัยครับเพิ่งซื้อมาสองแสนกว่า
สองแสนเนาะพ่อสองแสนดอก
ครับซื้อมาจากบาทตัวนี้ มึนก็มึน
บ่บ่ต้อง
แต่ว่าบ่ค่อยมึนปานใดแต่ว่าเลี้ยงอันบ่เว้าบ่เว้าซะเลย ที่แรกผมสิซื้อว่าซื้อโตเว้าดูๆเด้เก๊กๆๆๆดู แต่ว่าตัวนี้บ่เว้ามันเป็นหยังบ่เว้าแหมเงือดอยู่
ปากบ่แล้ว
เดี๋ยวติดตามครับ ดอก
เริ่มแล้วครับทายแล้ว
ที่แรกล้างบ่อกันครับถูบ่อกัน
ที่ได้เอาน้ำออกมากกว่าดิ
บ่อครับถูบ่อกัน
คอยเอาน้ำออก
แม่นถูขี้ตะไคร้ออกครับ
มันเตียงบุกัดตีนหนูจะปู
บ่ล้างมันปลามันเสียครับนับปลาบ่เห็นตัว <laughs> บ่เห็นตัวปลาเพราะอันเจ้าของบ้านบ่ค่อยอยู่บ้านนะ
ของบ้านนั้นไปขายไอติม
อืม
ก็เลยมาหลากหลาย
ปลา แม่น ว่านั่นดอกว่าขอก็ได้อยู่ดอก
บ่ลงบ่ลงบ่ลงหนูบ่ลงน้ำ
ลงก็ลง อันที่มันเว้าอยู่นี่มันอยากลงเหรอครับว่าอยู่นี่
บ่บ่อยากลง แต่ว่าหนูอยากลง การลงน้ำเป็นสิ่งไม่ดี
มันก็ซ้ำโมเมนต์
เห็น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 แตะดักปู
มันก็ซ้ำโมเมนต์อาทิตย์หรอกครับ หลาย หลายอาทิตย์อยู่มันล่างทีนึง มันหลายเวียกหลายงาน เรียนเดียวเรียนตำไส้ตำขัวอยู่ มื้อนี้ก็ขอจมจักหน่อยเด้อ อดเอาเด้อ
บ่บ่อดบ่อด ตะไคร่น้ำไหลเถอะปู โอ้กระถางใส่ทำไมเนี่ย
ต่อไปสิบ่ใส่ผักตบแล้วครับเพราะผักตบมันเฮ็ดให้น้ำเน่าไวครับผมสิใส่แต่พวก จังซี่ครับ อุ้ย
เอาคือบ่อ๋อมันติดนั่น
จบเอาไปก่อนครับ
นักนักนัก
ถุงมือข่อยไปใส่ละ นี่แหละครับเขาปีนี้ปลูกไว้ได้สองไร่
สอง
นี่ครับ
มันบ่พอสองไรหรอกสองต้นก็ว่ามันหมด
ปลูกไว้แต่กินครับนี่แหละ
เขาหรือยังกันเนี่ย
ต้นเขานะครับ
ต้นเขาเตะมันสิมีเขาเกิดจักเทียบ่เนี่ย
แม่นครับ
เห็นเห็นอันปลูกปลูกโดนไปเนี่ย
ปลูกก็โดนแล้วครับ
เออมันจะได้ขึ้นเม็ดอยู่
ได้ อยู่เดี๋ยวก็ได้กินเม็ดครับ
มือใด
นี่นะครับผมสิบอกเขาอันนี้เขาพระราชทานนี่ครับ เขาเก็บมาจากกันแหลกหน้าควรครับนี่นะครับ
บ่ไปขโมยเขามา
แหลกหน้าควรครับ
บ่ไปขโมยเขามาปูอ่ะ
ปลูกต้นนี้แหละครับ มันจะมีหนังเนี่ยหนึ่งตะก้อนตะผมพวกผมน้อยๆได้มาสิบเมตรก็ปลูกต้นนี้ปลูกต้นนี้ต่อไปมันสิได้เป็นร้อยเมตรร้อยเมตรปลูกต่อไปมันสิได้หลายครับ เดี๋ยวจะเบิ่งครับ
บ่แม่นปูปู ปูไปได้ของพระราชทานเนี่ยปูไปขโมยเขามา
เอาเขาว่านหรือไหมครับ
ปูไปขโมยเขามา
เสิร์ชเบิ่งนะครับมันจะมีหนังเรื่องนึงอยู่ดอกเขาเอาจะได้มาจากสิบเมตรเนี่ยเขานี่
ดึงออกมาเป็นต้นเลย
แหลกหน้าควรครับเขาจะได้มาสิบเมตร เดี๋ยวเขามาปลูกต้นนี้นะปลูกต้นนี้
เดี๋ยวสองนาทีแล้วครับ
ครับต่อไป
เวลาสองนาทีแล้ว
โอ้
เข้าอ่านเลยบ่
บ่
สามนาทีแล้ว
เข้าก่อน ทางกวางๆครับทางกวางย่างพุ่นพุ่นย่างทางกวางเห็นตัวเห็นตัว
เออ ออกมากว้างหลายมันก็ว่าดีเลยปู หมดแล้วซ้ำนี่ เห็นเต็มโตเลยดิเนี่ย
เห็นเป็นตัวเห็นเบิดจังซี่แหม
เออก็เห็นเบิดอยู่นี่
นั่นวางอยากลงมาวะเนี่ย
ยืนพี่ยืนพี่ อันปูไทยเองปะ
เออเอา ครับเด็กน้อยมันอยากมาเล่นน้ำครับ ตามเขา
ว่า อยากได้ฟ้าไปกินเขาเร็วๆ
ครับเดี๋ยวติดตามครับ
อยากถึงยังล่ะ
ได้ยางดูมันเหยียบ
เนี่ยครับแต่ตัวปลาแล้ว ผู้กล้าจับบ่ ติดเตะ จักตัว
พูดแล้วครับพูดเห็นไหม
โอ้รู้แล้ว แต่ว่าหนูเว่าแทนปูหลด
บอกรถบอกเลยบอกเลยบอกยังไปหมดเลยธรรมชาติ
คุณแม่ในปลาหลายหรอ
บ่ให้บ่ให้
ก็เหลือหลายตัวโอ้ยว้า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 ยหลุด ดูด้านนั้นแล้วอ่ะ ศูนย์เก้าสี่ เก้าสาม อัน แปด หกเก้าหนึ่งแปด
โทรมาอย่างไงวะน่าทาย
ไปโทรมาหย
อืม
ยึดเขา
สาใส่บิงครับครับนั่นถือปลา
ครับครับครับ
อืมเบิ่งดูนี่ครับ มันอยากเล่นน้ำอะไร
ใส่แรงงานเด็ก
อืมเบิ่งแนวที่ก็ว่าโทษกูอีก โทษกูอีกครับ บ่หันห้ามบ่ได้ว่าจะให้ลงอย่าลง
ไว้ไว้ไว้สอด
ถอดเกิบฮอดบ่ทัน นั่นต้องบ่ได้ลง
สอดครับ
ครับล้างบ่อปลาดุกครับ เดี๋ยวอีกสเต็ปสองคุณละล้างบ่อปลาเข็ง
กินหยังเหนียวเถอะปู
ตักออกมันเบิด
ครับครับครับ
นี่ครับ มันเป็นขีตะลึนครับ เลี้ยงซ้ำนี่แหละครับเลี้ยงบ่ได้ขายนะครับเลี้ยงไว้แต่กินเฮ็ดเมนูของ
ตัวนั้นมันออกมาเดี๋ยวมันหยานตายป่ะ
บ่บ่เป็นหยัง
ว่าตายเดี๋ยว
เออ เบิ่งดูครับนี่ลิงตีเขา แต่ว่าก็เอาลงมาแต่ว่าหายานมันตาย เอามาถือมา
เอาหนูถือ
เออถือบิงมาครับถือตะบิงไม่ถือปลาครับ ก็คงจักยามันต่อก็จะไปถือปลาที่แหละครับ แกไปสัตว์ขี่เฮีย
หยิบเอาตัวครับหยิบได้อยู่บ่แม่นเด้ครับ
ครับอืม เบิ่งดูครับ
ไว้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 
เนี่ยจะติงครับจะติง จะติงครับ
บ่ได้ตีไม่ปูนะ
จะติง ตอดปั๊บนี่ก็ขึ้นหัวใจผมปั๊บเลยเด้ครับ
ตายทันที
นี่ครับกล่องเป้งๆนี่มีแต่ไข่เลยครับ เอา เอา
ตักต่อเลยเด้ ปูสิตัก
อืมเอาขันมา
น้ำมันเหลือหน่อยแล้วเนาะ มันบ่ได้ปลาดอกปูตักแบบ บ่ถึกปลาดอก มันว่า เอาถือปลาเสย ถือว่าบ่ถือ หยัง บ่มี นี่มือเกิดเพื่อ
บัวมันทายแล้วตีนหนึ่งฟองครับ
บ่ได้ทายตีนตะของ
ทายน่ะ
อันนี้ทายหนาเต็มเต็ม
ทายวุ่นคุณนะเอาธรรมชาติธรรมชาติคุณนะ
ปูน่ะปูตัวนั้นบ่แม่นตายแล้วเด้
เออไม่ตายหรอกครับตายหลดแน่นะ
เบิ่งดูพูนน่ะเป็นกองเลย เลี้ยงไว้จักตัวเนี่ย
แต่ก่อนนี่เลี้ยงไว้แปดร้อยตัวครับ ประมาณเดี๋ยวนี้บ่ฮอดฮอดร้อยครับ
พอเท่าใด บ่พออัน
ตักแล้ว ฮอดเท่าไหร่
เดี๋ยวนะ
บ่
ฮะ
เด่นมือกล้องบ่เป็น สมมุติ ฮอด
น่าจะ
บ่
ศูนย์ตัว
สมมุติว่า เนี่ย บ่อยากให้เว้าเนาะ สมมุติว่าเลี้ยเท่าใดปูปึ๊บตามมาหาปลาครับนี่ ให้เว้าเลยครับนี่
ครับครับครับ
นี่ครับสู้มึงเสียครับเนี่ย เนี่ยมันเหลือซ้ำนี่แหละครับนี่ครับ
ซูมแล้ว มันเหลือหน่อย
อันนี้ใช้แต่ตีนนึงเสียครับ
บ่ได้ทายตีนครับบ่ได้ทายตีนครับบ่ได้ทายตีน
ห่วย เบิ่งดู
บ่ได้ทายตีนอ่ะผู้ทายตีทายตีนอ่ะ
เสียงอยู่หั่นน่ะ
วิ
ทายอยู่นั่นนะหำแปดเป็นหามเลย
ได้หลายตัวอยู่พูดอ่ะเอาเปลี่ยน
อืมนั่น
ห่วย อืมอยากดังปูบปูบ
โอ้นับได้เหรอ ถ้านับได้ถือว่าอัจฉริยะ ตบปลาสัตว์ว่าตบงหน้านี่ปลาเนี่ย ไปลงไปหอดโรงพยาบาลมาท่านน่ะปวด
เดี๋ยวแป๊บนึง
ตบปลาบุกเนี่ยไปโรงพยาบาลมาท่านหรอไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย น้ำจะเบิดแล้วปุ๊
อุ้ย ตัว
ถ้าอันหนึ่งอันนั้น
นี่ นี่
เก้าโต
นี่ อืมนับครับ นี่ครับผม ปลาที่เหลืออยู่ เบิ่งเด็กหน่อยมันสินับได้บ่เด็กหน่อยมันสินับได้บ่ว้ายหำแปด
โอ้ยหนูลืมแล้วปุ๊
ว่าแล้วว่าเฮ็ดแบบเฮ็ดแบบเชฟแบงเลยเฮ็ดทหารยามใดหำแปดแน่นั่น ไปมามันเชฟแบงเลยครับ ลิงหน่อยหำแปดครับ ไปแล้วครับไปเอาเป็นแล้วไปแล้วครับไป
นี่แม่ปูหนูหนูนับได้เท่าไหร่นะลืมเหรอ
แล้วแต่เธอแล้วครับหำแปดครับ
พ่อปูอะ
ตกครับมันที่ตกฟัง
ไม่ตกว่าตกว่าตกว่าตก
ครับ จบสิ้นครับ นี่ เดี๋ยวติดตามตอนผมล่าง
เห็นนี่ แม่ไก่อยู่ไส ข้างล่างของมี
ครับล่างบ่
พ่อปูแม่ไก่อยู่ไส เหนื่อยได้เนี่ยกล่องเรา เออกัน
ล่างห้องต้องล่างฉี่หนอกน้ำครับ นี่แหละครับเขาพระราชทาน นี่เก็บไว้ตะปูนตั้ง
บ่แม่น เขาไปไปรับของเพิ่นมา
ถ้าผมอยู่กรุงเทพนะครับ
ไปรับของเพิ่นมาอย่าเว้ามั่ว ไปรับของเพิ่นมาเหรออย่าเว้ามั่ว
นี่ซ้ำนี่ ในอนาคตผมสิซ้ำใดนี่ เราจะคิดว่าซ้ำนี่มันจะได้ซ้ำนี่นะครับ
เอากูเปิดหลังรถเหรอเด้ หลังบ่ไหม หลุมเหรอเด้ ฝนลงไปน้ำบ่ปัว
เดี๋ยวติดตามครับผม
หาฝนลงไปน้ำบ่
ดินตัวนี้มันเต็มเนอะ
ดินอยู่ไสนะ
โอ้ดินว่าทางไหนถึงพื้นปูนครับเนี่ย
เพิ่นเพิ่นปูน
ฮะ
เอาดินใส่กระถาง
เออให้มันเต็ม
อันนั้นอยู่ไสนะ
อันไหนอีก
ยกกล
ยางอยู่ละเปิดอยู่พูนอยู่หมองล่างจาน ตัวตามมันปูกันไหมลูก
ถ่ายคลิปเด้
เดี๋ยวเจอบ่มามันโดน ครับผมล้างเรียบร้อยแล้วครับ นี่แหละครับ ปลา จาก ปล่อยไป แปดแสนตัวครับ
บ่พอแปดแสนหรอก
<laughs> ไปมาเหลือบ่พอร้อยครับ มันโดดหนีครับ โดดหนีจาก บ้านของผมเนี่ยจากบ่อเนี่ย
มัน มันโดดหนีเขาไปในหูคน
ครับ แต่ว่ามันก็มันก็มีกำลังตัวไข่ครับมีแต่ตัวไข่ทั้งนั้นมึงเนี่ยค่อยๆจับนะครับเอ้ยให้พี่น้องป้องเปียว ตำมือปุ๊บนี่เขาขึ้นหัวหัวใจปั๊บเลยครับ เดี๋ยวติดตามครับ
แล้วปูมีช่องหม่ําซกเล็ก Channel ตลอดไป
ครับมื้อนี้ผมเอาบ่อเดียวกันครับ อีกบ่อปลาเข็งเดี๋ยวมื้ออื่น จังเฮ็ดครับ เดี๋ยวหามื้อนี้ได้เฮ็ดกับข้าว เอาบ่อนี่บ่อเดียวกัน เดี๋ยวติดตามครับ
อยู่แล้วล่ะกับเขาอ่ะมันต้องรถ เฮ็ดอยู่แล้ว
ครับผม อืม
ไม่ใช่เฮ็ดแสบสองมือปูอีกแล้ว
ฟังบ่ครับมันจมอยู่มันหิวข้าวแล้วพวกนึง
เดี๋ยวขอเร็ว
อืมนั่น เดี๋ยวครับเดี๋ยวติดตามครับกดไลค์กดแชร์ กด
เออปู
ติดตาม
ปู
กด ซับสไครบ์ นำนะครับเด้อ สวัสดีครับ
คันก็ถึงอะไรปูสิกินเพชรสองร้อยเม็ด
ขอบคุณที่ติดตามช่องหม่ําซกเล็ก Channel ครับ